สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับไอ้หนุ่มพลังม้าอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Lucky neko นะจ๊ะโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเกมนี้กันสักหน่อยนะครับผมเปิดศักราชเลยครับผมเราจะซื้อฟีเจอร์กันก่อนจัดไปเฮ้ยลืมกดเทอร์โบอ่ะกดเทอร์โบหน่อยลองซื้อดูนะครับผมซื้อตั้งแต่ไม้แรกเลยประเดิมไปเลยโอเคแล้วก็ขอเตือนไปยังน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับผมก็ไม่แนะนำให้เล่นนะจ๊ะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโอเคแล้วก็วันนี้มาเล่นอยู่ในเว็บ Betflix หนึ่งศูนย์หนึ่งนะเออใครอยากอะไรยังไงก็อยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมไอ้หนุ่มเรามาเอาทุกอย่างไปไว้ที่นั่นหมดแล้วนะครับผมคูณสี่คูณหกมาเออช็อตนี้คิวแตกครับผมโอเคหมุนแรกก็สวยอยู่นะคูณแปดมาครับผมแต่ว่าจะคุ้มหรือเปล่ากับเอ่อหมื่นห้าที่เสียไปเออจะคุ้มหรือเปล่านะ <laughs> เหลือสามหมุนแล้วว่ะสิบสี่แล้วเก้าพันฮะเหลืออีกหนึ่งหมื่นที่เราขาดอยู่ครับผมโอ้โหไม่น่าจะคุ้มแล้วว่ะเก้าพันไม่น่าคุ้มว่ะทุกคน ไม่ <laughs> ไม่น่าคุ้มว่ะท่านผู้ชม สี่พันสี่ฮะเหลืออีกหกพันนะหมุนสุดท้ายทุกอย่างขึ้นอยู่กับหมุนสุดท้ายแล้วผมเอ้ยคุ้มโอเคโอเคได้คืนแล้วโอเคได้คืนแล้วครับเป็นไหลยาวเลยว่ะโอเคก็ถือว่าสวยนะมาวะอุ้ยกดดิเออเรามารวมอยู่ที่สองเอ้ยสี่หมื่นดิสี่หมื่นสองพันนะโอเคได้คืนมาแล้วเรียบร้อยเรากดไปต่อเลยไปต่อเลยเออเอ้า <laughs> ออกออกจาก free game ก็เข้า free game ต่อเรียบร้อยของดีออกเลยเข้า free game ต่อเฉยงงมากก็ถือว่ายังดีนะคุ้มปะเนาะคุ้มดิอันนี้อันนี้เรียกว่าคุ้มแล้วนะผมว่าเรียกว่าคุ้มแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้เดี๋ยวไปหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วอันนี้ก็เข้าฟรีฟรีอีกรอบหนึ่งโอเคสวยหนึ่งหมื่นนะแต่งมาอีกหนึ่งหมื่นมาเรียบร้อยของกันดีฮะคน สิบแปดแล้วเนี่ย เออ ห้าพันสี่ฮะ แล้วใบพัดปะ ไม่ไปวะ ใบพัดไม่หล่น ห้าพันสี่ครับผม ใบพัดไม่หล่นนะ โอเค แตกมาให้อีก สองหมื่นนะ สองหมื่นถ้วนด้วย โคตรสวยเลย โคตรสวย โอเค เลขสิบแตก แล้ว A ไปต่อคูณสี่มาฮะ ร้อยหกสิบ ไม่ถือว่าคุ้มนะ <laughs> เมื่อกี้ กองแตกไงค่อยคุ้มหน่อย แต่ J แตกแล้วยังไงต่อ ไม่แตกทีละนิดทีละหน่อยจัง แตกทีละนิดทีละหน่อย นี่ก็เล่นอยู่ในช่วงห้าโมงเย็นนะ หลังห้าโมงเย็นตอนนี้ห้าโมงสิบสองนาทีครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเพก ต้อง ต้องพักแล้ว โอ้โห แล้วก็ <laughs> ต้องเบรกหน่อยแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ไม่มาเลย เดี๋ยวขยับเบ็ดด้วย สี่ร้อยบาทแล้วกัน เออ กองมา คิวไหลด้วยครับผม ซูชิป่ะ โอ้โห ซูชิโคตรเยอะ เฮ้ย แมวทอง โอ้โห คูณสิบสอง โอ้โห มายังหนัก บอกเลย มาโคตรหนัก โอ้โห รอบนี้มาโคตรหนักว่ะทุกคน หนักจัดอะ โอ้ แตกมาให้เท่าไหร่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบบาทนะ <coughs> ของคันดีฮะ ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องพัก ต้องเบรก เบรกแล้วกดใหม่ดีกว่า เมื่อกี้เหมือนจะหมุนไปยี่สิบหมุนมั้ง ไม่มาสักอย่างเลย ซูชิแตก เฮ้ย ขอเบรกอีกรอบแล้วกัน เออ จัดไป เออคูณสี่มาแล้วเออใบพัดไปต่อช็อตนี้ แทงมาอีก โคตรดี โคตรดี สี่หมื่นนะ เจแตกไปคูณสองมาด้วย สิบครับผม เคไหลแล้วคิวแตกแล้วสิบหล่นปะสิบไม่หล่นว่ะ สิบน่าจะหล่นโอ้โหไม่หล่น สิบไม่หล่นว่ะ เออโอเค เอ้ย เน็ตหลุดเหรอ นี่ ทุกคนเน็ตเหมือนเน็ตจะหลุด เอ้ยเน็ตหลุดจริงด้วย <laughs> โอเคครับผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมสำหรับใครที่ชอบไอ้หนุ่มพลังม้าเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม โอ้โห เน็ตหลุดได้ถูกจังหวะมากงงโอเค จะขอ พักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันฮะ เอ้ยอันนี้ไหลยาวๆเลยว่ะ เน็ตมาแล้วใหญ่ไหลไหลยาวๆเลยว่ะ เอ้ยยังไม่หยุดหรอ โอ้ พีคจัดบอกเลย โอเค ไหลยาวๆ โอเคครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจ้า